ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ว่าชุดตรวจโควิด -19 แบบที่ตรวจโดยประชาชนทั่วไปในประเทศไทยมีมากถึง 211 รายการเลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพตัวอย่างชุดตรวจโควิด -19 ทั้ง 211 รายการนะคะ บางชุดตรวจเนี่ยท่านอาจจะเคยเห็นแล้ว แต่บางชุดตรวจเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็น ถ้าหากแบ่งประเภทของชุดตรวจนะคะ ตามประเทศผู้ผลิตจะแบ่งได้ทั้งสิ้น 13 ประเทศด้วยกันค่ะ ประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ทางไทยเนี่ยมีการนำเข้าชุดตรวจมามากที่สุดค่ะ มีสูงถึง 161 รายการเลยค่ะ รองลงมาอันดับ 2 ก็คือประเทศเกาหลีค่ะ มีอยู่ 22 รายการ อันดับที่ 3 ก็คือสหราชอาณาจักร 5 รายการค่ะ รองลงมาก็คืออเมริกา อินเดีย ไต้หวัน ตุรกี ส่วนประเทศไทยเองเนี่ยก็มีการผลิตชุดตรวจโควิด -19 ด้วยกัน มีอยู่ 2 รายการค่ะ รายการแรกเนี่ยผลิตโดยบริษัทแอฟฟิโนมจำกัด ซึ่งชุดตรวจที่ผลิตโดยบริษัทแอฟฟิโนมนี้ก็ผลิตโดยมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ส่วนชุดตรวจที่ผลิตในประเทศไทยรายการที่ 2 ก็คือชุดตรวจจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ ถ้าหากดูจำนวนรวมทั้งหมดของชุดตรวจนะคะ ที่แบ่งตามประเทศเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีอยู่เพียงแค่ 210 รายการ จากที่กล่าวข้างต้นเนี่ยบอกว่ามีถึง 211 รายการในประเทศไทยค่ะ แต่จากการตรวจสอบข้อมูลนะคะพบว่าข้อมูลจากทางอย.ไม่มีในส่วนของข้อมูลลำดับที่ 78 ค่ะ ดังนั้นจำนวนรวมทั้งหมดจึงมีอยู่เพียงแค่ 210 รายการค่ะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าหากแบ่งประเภทชุดตรวจออกเป็นช่องทางการตรวจนะคะ แบ่งได้ 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกเนี่ยก็คือชุดตรวจที่สามารถตรวจได้ทางช่องทางจมูกค่ะ ประเภทที่ 2 ก็คือชุดตรวจที่ตรวจทางน้ำลายค่ะ และชุดตรวจประเภทที่ 3 เนี่ยก็คือชุดตรวจที่ตรวจผ่านทางจมูกหรือน้ำลายค่ะ อยู่ในชุดตรวจเดียวกันนะคะ สามารถตรวจแบบไหนก็ได้ค่ะ ประเภทที่มีมากที่สุดเป็นอันดับแรกเลยก็คือ ชุดตรวจผ่านทางจมูกนั่นเอง โดยชุดตรวจผ่านทางจมูกนี้มีรายการสูงถึง 145 รายการค่ะ ส่วนชุดตรวจผ่านทางน้ำลายรองลงมามีอยู่ 55 รายการ ส่วนลำดับสุดท้ายที่มีน้อยที่สุดก็คือชุดตรวจที่สามารถตรวจได้ทั้งทางจมูกหรือทางน้ำลายค่ะ มีอยู่ทั้งสิ้น 13 รายการค่ะ สาเหตุที่มีรายการรวมของประเภทชุดตรวจทั้งสิ้น 213 รายการ ทั้งที่บอกว่ามี 211 รายการเนี่ย เนื่องจากว่าบางรายการที่ได้รับการรับรองจากทางอย.นะคะ 1 รายการเนี่ยมีการรับรองชุดตรวจหลายรูปแบบค่ะ ตัวอย่างเช่น รายการที่ 126 นะคะ มีการรับรองชุดตรวจถึง 3 แบบเลยค่ะ ทั้งรูปแบบที่ตรวจทางจมูก ทางน้ำลาย หรือชุดตรวจที่ตรวจได้ทั้ง 2 ช่องทางค่ะ ดังนั้นเนี่ยจึงมีรายการรวมสูงกว่า 211 รายการนั่นเอง ส่วนถ้าหากบอกว่า มี 211 รายการแปลว่ามี 211 ยี่ห้อใช่หรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าชุดตรวจบางรายการที่ได้รับการรับรองเนี่ย เป็นชุดตรวจยี่ห้อเดียวกันนำมาจากประเทศผู้ผลิตเดียวกันบริษัทผู้ผลิตเดียวกันแต่ถ้าหากผู้นำเข้าเป็นคนละหน่วยงานนะคะก็ต้องไปรับการรับรองใหม่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็จะได้เป็นหมายเลขคนละรายการนะคะตัวอย่างลำดับที่ 31 และลำดับที่ 194 ค่ะ โดยถ้าหากพิจารณาช่องทางการตรวจเชื้อโควิด -19 นะคะ มี 2 ช่องทางก็คือช่องทางจมูกหรือช่องทางน้ำลายในส่วนแรกเนี่ยช่องทางจมูกเนี่ยวิธีการเก็บตัวอย่างก็คือนำก้านสำลีเข้าไปปั่นภายในรูจมูกนะคะประมาณ 5 รอบค่ะ และนำตัวอย่างที่ได้เนี่ยไปสกัดด้วยน้ำยาสกัดและนำไปหยดทดสอบกับชุดทดสอบค่ะ รอผลเป็นระยะเวลา 10-30 นาทีขึ้นอยู่กับชุดทดสอบนะคะ เมื่อได้ครบระยะเวลาแล้วเนี่ยนำมาอ่านผลถ้าหากขึ้นเพียง 1 ขีดที่ตัว C แสดงว่า ผู้นั้นไม่ติดเชื้อโควิด -19 แต่ถ้าหากขึ้น 2 ขีดนะคะก็คือตัว C และตัว T เนี่ยแสดงว่าผู้นั้นเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 ค่ะถ้าหากสังเกตเนี่ยท่านผู้ชมคงจะเคยสังเกตเห็นว่าชุดตรวจโควิด -19 ที่ตรวจผ่านทางจมูกนั้น ก้านสำลีเนี่ยจะมีอยู่ 2 แบบค่ะบางชุดตรวจเนี่ยมีก้านสำลีแบบยาวแต่บางชุดตรวจเนี่ยก้านสำลีมีขนาดสั้นค่ะ เหตุผลของความแตกต่างของก้านสำลีแบบยาวและแบบสั้นก็คือ แบบยาวส่วนมากเนี่ยจะใช้โดยผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ค่ะ เพราะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เนี่ยจะแหย่เข้าไปในรูจมูก เป็นระยะที่ลึกกว่าการตรวจโดยผู้ใช้งานทั่วไปค่ะถ้าผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยจะแหย่เข้าไปในรูจมูกเพียงแค่ 1.5 ถึง 2.5 เซนติเมตรเท่านั้นเองค่ะ ส่วนรูปแบบต่อมาการตรวจผ่านทางน้ำลายนะคะ การตรวจผ่านทางน้ำลายนี้เนี่ยมีวิธีการเก็บตัวอย่างหลากหลายวิธีเลยทีเดียว บางชุดตรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เอาก้านสำลีเนี่ยเข้าไปป้ายที่บริเวณโคนลิ้น ที่ต่อมน้ำลายทั้งสองข้าง หรือบางชุดตรวจเนี่ยจะมีภาชนะเก็บน้ำลายมาให้ค่ะก็จะเก็บน้ำลายใส่ภาชนะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาก้านสำลีเนี่ยไปจุ่มในน้ำลายที่เก็บตัวอย่างมาและนำไปสกัดตัวอย่างในขั้นตอนต่อไป หรือวิธีการเก็บตัวอย่างน้ำลายวิธีที่ 3 ก็คือเก็บตัวอย่างน้ำลายในภาชนะบรรจุนะคะแล้วก็ดูดตัวอย่างน้ำลายนั้นเนี่ยใส่ ในหลอดสกัดค่ะ หลอดสกัดก็คือจะมีสารสกัดตัวอย่างอยู่ค่ะ เพื่อทำการสกัดน้ำลายนี้ว่ามีเชื้อโควิด -19 หรือไม่ส่วนวิธีสุดท้ายเนี่ยตัวอย่างน้ำลายเนี่ยใส่ลงไปในหลอดสกัดเลยค่ะหลอดที่มีน้ำยาอยู่เนี่ย เพื่อทำการผสมให้เข้ากันค่ะซึ่งแต่ละชุดเนี่ยจะใช้วิธีการเก็บตัวอย่างวิธีไหนขึ้นกับชุดตรวจโควิดนั้นๆค่ะ เมื่อได้ตัวอย่างมาแล้วนะคะก็จะผสม น้ำลายและน้ำยาสกัดให้เข้ากันค่ะ และ นำตัวอย่างที่ได้เนี่ยไปหยดลงบนแผงทดสอบค่ะ ถ้าหากขึ้น 1 ขีดที่ตัว C แปลว่าผู้นั้นไม่ติดเชื้อโควิด -19 ถ้าหากขึ้น 2 ขีดเมื่อครบระยะเวลาที่กำหนดก็คือตัว C ตัว T เนี่ยแสดงว่าผู้นั้นเนี่ย มีการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการตรวจด้วย ATK ไม่ว่าจะเป็นการตรวจผ่านทางจมูกหรือผ่านทางน้ำลายเนี่ย ต้องมีการตรวจยืนยันโดยการตรวจด้วยวิธี PCR นะคะ และนี่ก็คือข้อมูลที่นำมาเล่าให้ฟังว่าชุดตรวจโควิด -19 แบบตรวจด้วยประชาชนทั่วไปในประเทศไทยเนี่ยมีถึง 211 รายการเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์สารสกัดฟ้าทลายโจรและ Extract Plus Oil ซึ่งอุดมไปด้วยสารสกัดกระชาย ข่า ขมิ้น มะรุม และน้ำมันงา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักของ PlentiPlanti ที่ได้รับการยืนยันจากผู้ใช้งานจริงนะคะ ทั้งผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 และผู้ที่มีความเสี่ยงต้องการป้องกันตนเองจากการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ โดยมีโปรโมชั่นพิเศษมานำเสนอค่ะ ประกาศผ่านช่องทาง YouTube เป็นช่องทางแรกเลยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ เรามีส่วนลดพิเศษเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์เป็นเซตคู่ก็คือสารสกัดฟ้าทะลายโจรและ Extract Plus Oil คู่กันนะคะ มีส่วนลดพิเศษถึง 22% ค่ะ อย่าพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ สามารถไปช็อปได้ที่ Lazada หรือ Shopee หรือจะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook PlentiPlanti ได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้
ถ้าหากว่าท่านได้รับชุดตรวจโควิด -19 มา แต่ไม่แน่ใจว่าชุดตรวจโควิด -19 ที่ได้รับมาได้รับการรับรองจากทางอย.หรือไม่ สามารถเข้าไปตรวจได้ที่กองควบคุมเครื่องมือแพทย์ค่ะ หรือเข้าไปที่ทางเว็บไซต์ที่ขึ้นไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โดยเข้าไปคลิกที่ชุดตรวจ ATK Home Use ค่ะ จะมีรายการชุดตรวจโควิด -19 ที่ได้รับการรับรองทั้งหมดทางอย.ขึ้นมาให้ท่านเองค่ะ โดยข้อมูลที่นำมาแสดงให้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือข้อมูลอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ถ้าหากว่าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ PlentiPlanti และเพื่อแบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้กับคนที่คุณรัก นอกจากนี้อย่าลืมกดติดตาม FourPgroup และ PlentiPlanti ด้วยนะคะ